ยาคุมใช้คุมกำเนิดไม่ใช่หรอคะทำไมหมอใช้รักษาเมนมาผิดปกติ เนี่ยถามง่ายตอบยากอีกแล้ว ก่อนอื่นหนูต้องรู้ก่อนว่ายาคุมมันทำงานยังไง ซึ่งต้องย้อนไปทวนเรื่อง cycle เมนผู้หญิงก่อนครับอากราฟเดิมนะลูกฮอร์โมน 4 ตัว หนูดูแค่เอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนพอ เพื่อลดความปวดกบาล จาก day 0เนี่ยเอสโตรเจนมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับผนังมดลูกที่ฟูฟ่องขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน เพื่อเป็นเบาะครับรอรับเด็ก จนประมาณ day 14อ่ะ LH มันจะพุ่งปิดขึ้นมา follicle ที่รังไข่มันก็จะแตกปุ๊ปล่อยเซลล์ไข่ออกมาเราเรียกว่าไข่ตก ไข่ก็วิ่งไปตามปีกมดลูกนะครับ ส่วนใหญ่ follicle นะจะกลายเป็น corpus luteum สร้างโปรเจสเตอโรน เพราะฉะนั้นหลัง day 14 โปรเจสเตอโรนก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นละ ไปทำให้ผนังมดลูกเนี่ยยิ่งฟูครับ เลือดยิ่งมา พร้อมมากสำหรับการให้เด็กและก็รกเนี่ยมาฝังตัว แต่ถ้าไม่มีอสุจิยามามาผสมกับเซลล์ไข่ ก็คือไม่ท้องนะครับ ระดับฮอร์โมนทั้งสองตัวมันก็จะร่วง ไม่มีฮอร์โมนไป maintain ผนังมดลูกที่หนาตัวละ นางก็จะชาตัวออก แกเป็นเมนหนูอะลูก จบและอันนี้ cycle แบบปกติประมาณ 28 วัน ทดไว้ในใจก่อน มาที่ยาคุมครับ ยาคุมใน basic มันเป็นฮอร์โมนเพศหญิง 2 ตัว ก็คือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนั่นแหละ แต่เป็นแบบสังเคราะห์นะ อันนี้มันไม่ใช่ฮอร์โมนทดแทนแบบผู้หญิงวัยทองนะครับ แต่มันเป็นฮอร์โมนภายนอกไปหลอกให้ฮอร์โมนจริงๆเนี่ยมันไม่หลั่งออกมา cycle เมนแบบ normal มันก็จะไม่เกิด ไข่ก็จะไม่ตก ไม่มีการปฏิสนธิครับ ตัวโปรเจสตินเนี่ยก็จะมีฤทธิ์พิเศษ คือทำให้มูกที่ปากมดลูกเนี่ยมันหนามากจนอสุจิยามาเนี่ยว่ายเข้ามาไม่ได้แต่ถึงจะไฟว่ายเข้ามาได้เนี่ยโปรเจสตินก็จะทำให้ผนังมดลูกเนี่ยฟูได้ไม่มากอยู่ดี ถ้ามีการปฏิสนธิขึ้นมาจริงๆ ผนังมดลูกก็ไม่มีบ่อรับตัวอ่อนอยู่ดีครับ หลุด นี่แหละคือฤทธิ์การคุมกำเนิดของยาคุมถึงประเด็นละ นางไปปรับเมนเพี้ยนๆของหนูได้ยังไง ยาคุมแผงหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะให้เรากินตาม cycle 28 วัน มี 2 แบบ แบบแรกคือกิน 21 พัก 7 รวมแล้วก็คือ 28 วัน หรือแบบที่ 2 ก็คือกินไปเลยครับ 28 เม็ด แต่ 7 เม็ดสุดท้ายอ่ะไม่มีฮอร์โมนนะหลอกกันคนสติไม่ดีลืมเฉยๆครับ ถ้ามานับเองแบบแรกพังแน่ท้อง อีช่วงพัก 7 วันนี่แหละ ผนังมดลูกที่ฟูอยู่นิดๆอ่ะมันจะชะออกมาเป็นเมน แปลว่าตอนนี้เมนหนูอะโดนคุมด้วย cycle ของเม็ดยานะ มันเลยมาตรงไงครับ แล้วนางก็ไปคุมให้ผนังมดลูกฟูนิดเดียว เมนมันก็เลยน้อยลงด้วย ก็เลยใช้รักษาคนที่เมนมาผิดปกติ แล้วก็ลดอาการปวดเมนได้ด้วยนะครับ จบละ ปกติเรื่องนี้เรียนกันหลายคาบเลยนะเนี่ยทำไมคอนเทนต์เรามันลึกขึ้นเรื่อยๆอ่ะพรุ่งนี้ไปสอบเป็นหมอสูไหมครับ